One News ตรงไปตรงมา
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ทำไมฮะ
เราได้ดูกันไปแล้วสำหรับมิวสิกวิดีโอแบบเต็มๆถลำของพี่บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
ครับ ใช่
อืมสาวๆแต่ละคนเดียเชื่อเลยนะคะ ว่าจะต้องมีการจิกแขนตัวเอง จิกแขนตัวเองเพราะว่าแบบพี่บี้เนี่ยคือเวอร์ชันเนี้ยเขามีความทั้งเซ็กซี่ แล้วก็มีแบบ
เออ
bad boy นิดๆอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
ดูคุณถูกใจนะ
ชอบอ่ะ
ชอบเลยเหรอ
ชอบ
อ่ะแต่ว่าถ้าใครนะฮะยังไม่เคยชมนะครับ วันนี้พี่บี้สุกฤษฎิ์นะฮะจะมาชวนคุณผู้ชมนะครับ ไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงถลำกันครับ
ถลำซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว เพลงที่นำเสนอเรื่องราวในแง่มุมของคนที่แอบรักคนมีเจ้าของ ซึ่งเป็นความรักที่ไม่เหมาะสม ซึ่งบทสรุปสุดท้ายแล้ว เขาจะเลือกทำตามสมองหรือหัวใจ หยุดหรือจะเลือกเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ มาร่วมหาคำตอบกันได้ในมิวสิกวิดีโอเพลง ถลำ
ในค่ำคืนที่ความต้องการมันรุมเร้า นอนบนเตียงคนเดียวมันเหงาจนไม่ไหว ฉันจะเลิกคิดถึงเธอยังไง พยายามไม่ได้เลยสักที ความต้องการมันขาดเหตุผลจนมันแพ้ เรามันช่างอ่อนแอลงไปทุกที ทั้งทั้งรู้ดีมันผิดกติกา
มิวสิกวิดีโอเพลงถลำเนี่ย เราว่าด้วยเรื่องราวของ ผู้ชายคนหนึ่งอะนะ ที่ไปแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเจ้าของแล้ว ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยเล่นแบบเล่นโดยผมเองอะนะแล้วก็เราก็ได้คุณเบลล่ารานีนะแล้วก็คุณป๊อกมาร่วมเล่นด้วย คือในเรื่องเนี่ยเบลล่ากับป๊อกเนี่ยเขาเป็นแฟนกันนะแล้วก็แต่ว่า เวลาเขามีปัญหากันอยู่บ่อยๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเบลล่าเขาก็จะมาปรึกษาผมอยู่ตลอดนะโดยที่ในใจผมเนี่ยก็แบบแอบรักแอบชอบเขาอยู่อ่ะ คือเราคิดว่าเราไม่ได้อยากจะแย่งเข้ามานะแต่เราเห็นเขามีความทุกข์อ่ะเราอยากทำให้เขามีความสุขอ่ะมันมีวิธีไหนบ้างอ่ะที่จะทำให้เขามีความสุขอ่านั่นก็คืออ่าแกนหลักของมิวสิกวิดีโอตัวนี้
ว่าฉันควรหยุด รู้ว่าจะเดินต่อไปหยุด ไม่รู้จะเอายังไง ใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้หยุด
เบลล่าร่วมงานเขาก็น่าน่ารักมากนะสปิริตการแสดงค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็ในเรื่องของทักษะทางการแสดงอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหสูงจริงๆคือถ้าซีนที่เป็นแบบอารมณ์ดราม่าเล็กๆเขาร้องไห้มาระบายกับเรานี่เราไม่สงสัยอยู่แล้วว่าเขาเล่นได้ดีแล้วแต่บางครั้งซีนที่มันเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรอ่ะแค่ซีนเดินซีนอะไรเงี้ยเขายังเก็บอารมณ์ต่างๆนั้นเอาไว้เขาสามารถทำให้มันดูน่าสนใจได้
ยังฝืนคมใจไม่ให้เธอล้ำฉันไม่มันยังยิ่งทำต้องตอบตัวเองสักที
คุณป๊อกนี่เขา เขาเคยผ่านงานการแสดงมาบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็ผ่านงาน MV ที่เขาร้องเองมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้เขาก็เลยเออก็เลยบอกแค่มาคุยตัวละครว่า character เป็นแบบไหนอะไรยังไงแล้วเขาก็ถ่ายทอดออกมาแล้วก็แกล้งแซวๆนะ เอาใกล้ๆตัวป๊อกอะแหละ <laughs> เป็น bad boy
หยุด รู้ว่าจะทำตามใจหยุด ไม่รู้จะทำไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดีมันเอาแต่ใจ
ฝากถึงมิวสิกวิดีโอเพลงถลำด้วยนะครับแล้วเรามาลุ้นกันว่าตัวบี้เนี่ย เมื่ออยู่สองต่อสองกับเบลล่าในสถานการณ์ที่ น่าจะนะตัวบี้นั้นจะหยุด
เดินต่อไป
หรือว่าจะถลำ
หยุด ไม่รู้จะเอายังไง ใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้ หรือว่าจะทำตามใจ ไม่รู้จะทำไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดี หรือจะทำตามใจ ไม่รู้จะทำไงดี
One News ตรงไปตรงมา